วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลจังหวัดพลนัดอ่านคำพิพากษาคดีนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระหรือหมอเปรมอดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่และร้อยตรีบัวทองโลขันอดีตเลขาเป็นจำเลยในข้อหาความผิดต่อเสรีภาพกักขังหน่วงเหนี่ยวนักข่าวห้าสำนัก และอนาจารนายก่อสิทธิ์กองโฉมนักข่าวอาวุโสเดลินิวส์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดขอนแก่น ศาลอ่านคำพิพากษาประมาณหนึ่งชั่วโมงพิพากษาจำคุกสองเดือนนายแพทย์เปรมศักดิ์และร้อยตรีบัวทองโดยไม่รอลงอาญา เพราะศาลเห็นว่าในกรณีการกระทำดังกล่าวไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่นต่อไป ต่อมานายแพทย์เปรมศักดิ์และร้อยตรีบัวทองจำเลยทั้งสองคนได้ให้ทนายความนำหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินยื่นประกันตัวศาลกำหนดเงื่อนไขประกันตัวไว้คนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทอนุญาตให้ประกันตัวได้ ภายหลังจากยื่นประกันตัวเรียบร้อยทั้งคู่ลงจากศาลหลบหนีสื่อมวลชนที่เฝ้าอยู่โดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นสำหรับคดีนี้เกิดจากการที่โลกโซเชียลแพร่ภาพคล้ายพิธีผูกข้อมือระหว่างสาวน้อยนิรนามกับนายแพทย์เปรมศักดิ์เมื่อสื่อมวลชนไปสอบถามจึงเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น
ศาลก็ศาลครับศาล
สบายใครจะได้ขอช่องเก้าไทยพีบีเอส เดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งดับอ่ะ ประเด็นหนึ่งก่อนเรื่องเรื่องของกกตก่อน
ได้แล้ว เป็นไงบ้างอ่ะรู้จักไหม ให้เมียผมไม่ฟัง ให้เมียผมไม่ฟัง
สวัสดีค่ะ Mobile บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ Mobile ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามากด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยหมดเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย